หอบที่สอง นางละหาวเนี่ยหาวเงินหาวข้าม หาเงินหาวข้ามขึ้นเทือนเนี่ย เพิ่นเสือเพิ่นสาพี่น้อง ว้ามันเลิศแหวกผู้ <laughs> เพิ่นแห้งร้ายเด้
แก้วแหวนแสนสิ่งก็ได้มาเงินคำกำแก้วก็ได้มา คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ได้มา แหลูกทองมองลูกกัวก็ได้มาข้าวน้ำซ้ำป้าก็ได้มา เออมีแต่แนวคำแนวคูณเนาะแนวหังแนวมี แล้วมาเนาะสิ่งเหล่านั้นเนาะท่านว่ามาขับมาคูณมาหังมามีมาจบมาดีมาอยู่ชุบกินเย็นแล้วทั้งนี้ก็สิบ่มีแนวใดสิขอเชิญพ่อข้าในห้อยนี่แล้วขึ้นทั้งบันไดแก้วบันไดทองเบี้ยทองผู้ขาขึ้นคู่มือบ่มีได้ถีบทำอันว่าเงินคำแก้วขึ้นมาเลื่อนจะไรเด้อโยนคำมวยขึ้นมานี่สันผ้าใส่หัวขอเชิญ
สวัสดี
เห็นแล้วก็มา
สบายดีพี่น้องทักทายสบายดียามเช้าๆเนาะ ตอนนี้ DREAM ก็มีเรื่องสิไปขึ้นเฮือนวาสิทานะวาสิทาก็คือแบบน้ำพี่น้องนี่พี่น้องอันแม่คนน่ะเป็น น้อง พ้องพอแม่ยายเหลืองเนาะน้องพญาเพชร อยู่บนเนื้อพุ่นแหละเพิ่นขึ้นเฮือนใหม่ฮะนี่มันเหลืองคือกันถือหมอน
มา คือมันจะขึ้นที่
เวลาอันเวลาสิขึ้นเฮือนขึ้นศาลถือหมอนถือเสือถือสารนะพี่น้องไปคำไปคูณ
สามสามนี่จะเก้า สาม
ก็เลยเอาหมอนไปเนาะ มีเหลือง ไป จักเพิ่นยางไป ทางไปกะสิประมาณนี้พี่น้องยังเสาอยู่ หมอกจากลงอยู่นั่นน่ะ บรรยากาศยามเช้าๆ มา
ไป
ไปเด้อพี่น้อง
หนาวแต่พี่น้องหนาวแต่นะอุ้ย นุ่งเสือสามโตยังหนาวอยู่เนาะ
บรรยากาศแบบมันเย็นนะหมอกหมอกก็บ่แห้งปานใดพี่น้องแต่ว่ามันเย็น ขึ้นมาเที่ยววันเนื้ออยู่ทางปูนี่ได้ เพราะว่าเป็นทางในบ้านเนาะ นี่เหลืองสีหน้าแห้งอะไร เสือสีเหลืองคนกับเหลือง บรรยากาศยามเช้าอยู่หมู่บ้านนี่เนาะ ก็สิประมาณนี้แหละ อยู่บ้านเหนือแถวนี้นะทางขึ้นบ้านเหนือ ยิ้มงามด้วยยิ้มงาม กำลังแห่ตอนนี้ โอ้ยบ่เห็น พญาพญารามยนต์ ตอนนี้เขาจะกำลังแห่หอที่หนึ่งเนาะพอคำนางแล้วหาวเนี่ยหาเงินหาวข้าม หาเงินหาวข้ามขึ้นเทือนเนี่ย คนเสือคนสาพี่เนาะ ว้าวมันเลิศแหวกผู้ มันแห้งร้ายนี่ อันนี้หาเงินหาข้าว หาเงินบ้านมีเรื่องหอบสาด
แม่ไหนสาด
มีหมอนมีสาดมีเสือ ถือหมอน ถือสาดที่เสือเขาจะสีออมอยู่สามหอบผ้าห่มก็มีเนาะ ผ้าห่ม หมอนเสือสาด
เออดีเด้อหล่ะโคมมันน่ะนะ
หอบที่หนึ่งกำลัง ผ่านไป หอบหอบที่หนึ่ง ถือบางคนก็ถือเสือถือหมอนเรียกว่าหยังอันนี้หอบหอบที่สอง หอบที่สอง โอ้ <laughs> วันเลิศ วันเลิศตาม ไม่เลิศพาตามอันนี้ น่าอยู่ไปเลย มันเบา คือเลื่อนไม่ไป
เพื่อนใหม่เด้อน้อง บอกแน่เนาะอย่า เอาอันเบิ่งได้เลย เพื่อนใหม่ เพื่อนลุงบัวเด้อ เพื่อนลุงบัว
กำลังออกหอบหอบที่สามเลยแหละ
เชียงเยิน เออไปยังมายัง มาขามาขาย บ่ได้มีแนวได้ใดบ่มาแต่ขาแต่ขายอย่างเดียวนี่บ่
ได้
นี่แหละเพื่อนผู้ขาและพบใหม่เอออย่ามาคำมาพูดให้ลูกให้หลาน มาห่างมามี มาอยู่สุขกินเย็น ได้ยังแน่มา เออได้คอยขามาใส่ เออ แก้วแหวนแสนสิ่งก็ได้มาเงินคำกำแก้วก็ได้มา คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ได้มา แหลูกทองมองลูกกัวก็ได้มาข้าวน้ำสามป้าก็ได้มา เออมีแต่แนวคำแนวคูนเนาะแนวหังแนวมี เออได้มา เหล่ายาสาโทเด้ก็ได้มาน้ำบ่ อ๋อ มักมวน มักมวน เออ ว่าจะว่าไงวันนี้อยากถามถึงอันสุดท้ายเป็นเช่นว่าความอับปีจังให้เกิดถอยหอยความบ่อยู่ดีไม่แห้งสิ่งเหล่านี้บ่ได้เอามาน้ำตี
มาบ่ได้ยินจักเทื่อ
อ๋อ
ก็เลยบ่รู้จัก
ย่านว่า ถ้าของบ่ดีมาสัตว์ผ้าจะว่าได้ เออ บ่ได้เอามาเนาะสิ่งเหล่านั้นเนาะคันว่ามาค้ำมาคูนมาหังมามีมาจบมาดีมาอยู่สุขกินเย็นแล้วทั้งนี้ก็สิบ่มีแนวใดสิขอเชิญพ่อข้าในห้อยนี่แล้วขึ้นทางบันไดแก้วบันไดทองเบี้ยทองผู้ขาขึ้นคู่มือบ่มีได้ถีบทำอันว่าเงินคำแก้วขึ้นมาเลื่อนจะได้เด้อโจรขโมยขึ้นมานี่สันผ้าใส่หัวขอเชิญสละ
<laughs> พี่น้องกำลังสิขึ้นเลย
ได้บ่ละล่ะ
<laughs>
ใหญ่พญาลาม พญาลามนี่ พญาลาม
จะเราอยู่เสีย
ให้เราขึ้นก่อนให้เราพาลูกพาหลานขึ้น ลาม
เดพญารามยนต์
เด้ เด้
เด้เรากำลังสิขึ้น
อ่าป่วยย่อพระขาวมาย่อมาเด้อพระขาวจัง อันนั้นก่อน บอกก็โหดคือบอก
กำลังสิขึ้นเนาะ
ไม่ช่วยไม่ช่วยพี่ปูนะปูเลยได้ไหมเนี่ยเอ้ย ได้ชุ่มบอโลดเด้ชุ่มบอโลดบอโลนะหัน สิบอกกูจะตุ้ย บอโลดกับบอโลนะหันนะ
เขาบอกกันย่อบอกเขาเจ้าแน่
เอาพระควันนะบอโลดกับบอโลนะหัน
<laughs> ตอนนี้แกกำลังขึ้นนี่นะพี่น้องเขาเจ้ากำลังค้นเครื่องค้นของขึ้นอยู่ฮันเด้เฮือนกะส่งไว้นี่ กำลังขึ้นเนาะ พ่อญาจารย์เพิ่นกะพาย่างอ้อมหอมแล้วก็มียาลามแล้วก็มีผู้เฒ่าผู้แก่เนาะพี่น้อง เพื่อขึ้นอ่าแวะ แวะ ขึ้นก็สิไปผูกคอต่อแขนพี่น้อง อันนี้อยู่คุ้มเหนือเนาะบ้านดินนะอยู่คุ้มใต้ ไอ้ยา ไอ้ยากำลังย่างมากับพี่เนาะ พี่น้องตอนนี้เขาเจ้ากะแห่เหียบหอยเนาะจักมันสิติดลิขสิทธิ์หรือบ่มันมีเสียงเพลง เขาเจ้ากำลังขึ้นไปอันนั้นเขาพระควรเนี่ย สิผูกแขนเนาะ อันนี้มันถ้าอะไรขึ้นไป ต้องเห็นเขาอยู่เลย กำลังสิผูกแขน
หาหน่อยเลย
เด้งไงเนี่ย
ฮะ
จะผูกแล้ว ผูกแล้วนี่นี่ มาแม่จับมาได้สิผูกให้ว่าสิค่ะ แขนเด้อ
เด้
จะผูกได้ไหมจ๊ะ
เออ นี่อันนี้ก็ห้อง
ของคนนะ ทำพูดได้
เข้ากล้องนะเฮ้ย ฮะ บ่ว่าวแล้วขึ้นเฮือนใหม่นะ
เลื่อนใหม่ เอาไหม
ขึ้นเฮือนใหม่ใส่หญ้าเต็ม
บรรยากาศ เหลือก็มีเอียงใหญ่เรียกให้วิ่งให้ป่าอุ้มอยู่ลงลงลงย่างเอาเอง ย่างเอาเองเว้ย ใหญ่เขางัว
เมื่อย
อ่ากินน้ำเขียว เอ๊ะชื่นใจเหรออ้าเย็นอ้า กำลังเมื่อยแล้วพี่น้องตอนนี้นะแม่หนานะ โอ้พี่หนางอดอะ สมวันน้องซ้ำงอเลยเออ
ปากบิดบาดนี่ช่วยปากบิดก็เป็นโอ้ยจะเฮ็ดปากเบียด
เออ
โอ้ยหมาสิเมื่อน้ำเด้อห้องนั้นน่ะ อิงอิงเมื่อแหละอิงอิง
อืมก็แบบนี้เลย
มันเป็นไดเป็นกะ
ไปซื้อหมูนั่นก็แบบนี้ยังบ่แดงบ่ได้แดงอยู่หาไข่กว่าโตเป็นโลอยู่
เว้ยมีอิง เมื่อแล้วเมื่อแล้ว ย่างเองนะไม่อูบนะอูบไม่ย่างเอง
ย่างเองลูก
ย่างเองวะว่าสิอูบในซ่า เพ่งไหวเลยของอูบ
บ่ทันใจ
ว่าทันใจพี่น้องเมื่อไหร่เด้
นี่
บ๊ายบายเด้
บ๊ายบายแน่
บ๊ายบาย
<laughs> นั่งหาก็ไปนะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
มวยเฮ็ดเพียง
กำลังยางเมื่อนี่มาเวไอ้ยาอ่อนนี่ก็ดี
อืม
ยาอ่อนสู้กับน้องน้องพญาเพชร <laughs> มีแต่พี่น้องพี่น้องยางยางมาเท่านี้ก็มีแต่พี่น้องค่ะ
เอามาแต่ผูกแขนเหรอ
มาแต่ผูกเค้นคือเดียวกัน
ผูกที่ตา
ผูกเค้นเห็นวัชิท่าอันนั้นกันพี่น้องคือกันลูกยาเม็ด
เออได้
<laughs> ว่าแล้วแม่จานะ
เออได้ตุ๊ดไปได้บ้านนี้
เมื่อแหละพี่น้องมันยังอิงเปลี่ยนกันอูบยกคนอ่าแบบว่ามีเด็กน้อยคนเดียวเนี่ยแถวอันนี้นะแถวญาติพี่น้องเขาใหญ่หมดแหละกับมีเธออันเขากับแพงเพิ่นแหละอาเอือน้อง เพิ่นใหญ่มากขั้น
เขียวเปิ้นแห้งหยุดนั่นแหละ
ขั้นใหญ่มากแล้วบ่แพงเพิ่นได้เนาะยังน้อยเนาะแพงอยู่ <laughs> บ่เอียง พี่น้องนี่เนาะตอนนี้ดีมกลับมาฮอดเฮือนมาที่เฮียพอยแล้วเนาะหลังจากที่พาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศการขึ้นเฮือนใหม่เนาะของวชิธาครับ นี่ก็เป็นญาติพี่น้องนี่ กันเองเนาะเพราะว่าพอเออแม่แม่ แม่วชิธาก็เป็นน้องของพ่อแม่เยเรื่องเนาะก็นำญาติพี่น้องกันเนาะพี่น้อง เพิ่นเพิ่นก็อันขึ้นเฮือนใหม่ก็เลยไปค้ำไปคูนเนาะพี่น้องแบบประเพณีลาวก็สิแบบนี้ล่ะเวลาเฮ็ดเฮือนใหม่บ่หานใหม่อิหยังก็มีการ ไปญาติพี่น้องไปเพื่อไปค้ำไปคูนเนาะ ให้อยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็สิมีการพิธีการแห่อ้อมเฮือนสามหอบแล้วก็พิธีการสู่ขวัญผูกแขนเนาะพี่น้อง ก็มีฟักขวัญผูกแขนซึ่งว่าบาซิทาแล้วก็กับเมียเราก็ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะหลายปีเติบเนาะก็เก็บเงินได้ก็มาเฮ็ดเฮือนนะพี่น้องก็ดีใจนำหลายๆเด้อเนาะดิมก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องชมแต่ก็อาจสิบ่เต็มที่ปานใดเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอมุขขอบใจทุกคนเนาะที่เข้ามารับชมเนาะแล้วก็ยินดีนำวาชิทาอีกครั้งหนึ่งเด้อสำหรับคลิปนี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ร่ำรวยร่ำรวยเมื่อหนาเนาะสวัสดีบ๊ายบาย